มีคนมาขอเช่าไปประมาณล้านกว่าบาทแต่ใช่ครับ
นี่สามองค์นี้
หากเอ่ยชื่อขุนแผนแห่งเมืองสุพรรณให้ผู้คนเล่าขานว่าฉันคนนี้หากเอ่ยชื่อคนเสน่ห์มากมีให้เรียกชื่อฉัน
รุทนะมีเรื่องเล่าขึ้นคอคนดังวันนี้ นำศิลปินผู้มีความสามารถในด้านการแต่งเพลงร้องเพลง มีรูปลักษณะที่งดงาม เสียงไพเราะก้องกังวาน เป็นที่รักของแฟนคลับแฟนเพลงแม่ยก เขาคือกานต์ทศนะ กานต์ทศนะเป็นศิลปินนักร้องที่แต่งเพลง มานานหลายปีต่อสู้ในเส้นทางของ นักร้องนักดนตรีนักแต่งเพลงมาหลายปีแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ และอยู่มาวันหนึ่งเขาได้เดินทางไปทำบุญและมีโอกาส ได้ไปกราบขอพรหลวงพ่อกวยที่วัดบ้านแค จังหวัดชัยนาท เขาได้แต่งเพลงและก็บูชาคุณของ หลวงพ่อกวย จากนั้นมา กานต์ทศนะก็เป็นที่รู้จัก และโด่งดัง เหมือนพลุแตก เป็นเพลงที่เป็นไวรัลหลายแพลตฟอร์ม เป็น ที่รักของแฟนคลับแฟนเพลงมากมายมีแฟนคลับทั่วประเทศวันนี้กานต์ทศนะได้นำพระที่เป็นที่รักและแขวนติดตัวมา ในการทำงาน มาเล่าให้ฟังว่าได้มาอย่างไรและเป็นพระอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ
ไป
นี่ขึ้นคอคนดังวันนี้เรามาเจอกับน้องกานต์ทศนะใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
วันนี้มีพระอะไรให้ชม
อันนี้เป็นพระขุนแผนแข้งหมอนครับของหลวงพ่อกวย
ครับ ครับ
อันนี้เป็นรุ่น ที่ท่านสร้างตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ยังไม่มรณภาพ
เป็นเนื้อดิน เหมือนดินเผาเนาะ
ใช่อันนี้เป็นเหรียญหลังหนุมานครับ
แล้ว กำลังฮะ
หลวงปู่ศิลานี่
ปู่ศิลากำลังมาเลยตอนนี้โอ้โหแรงสุดเลย
ใช่ครับ หางเจ็ดขดนี่
ครับอีกฝั่งหนึ่ง
อันนี้เป็น
พระอาจารย์
ของพระอาจารย์แจ้ครับเหรียญพ่อแก่เพชรฉลูกัน
เป็นพระที่ ครับ ที่องค์ใหญ่ๆที่การไปถ่ายทำมิวสิกเพลงล่าสุด
ใช่ครับ องค์นี้จะมียันณลือทั้งโลกด้วยนะครับอยู่ในเหรียญด้วย
ณหรือทั้งโลกครับ ครับ
ณลือทั้งโลก
แล้วเห็นว่าที่การร้องเพลงองค์เนี้ยครับ
ครับอันนี้ขุนแผน
เล่าให้ฟังประสบการณ์นิดหนึ่ง
เพราะว่ามี FC ครับช่วงคาถาขุนแผน
ครับ ครับ
ช่วงนั้นออกใหม่ๆช่วงปี 65มี FC อธิษฐานจิตหลวงพ่อกวยไว้นะถามว่าถ้าเขาได้ยอดตามเป้าหมายของเขาเขาจะ
ครับ ครับ ครับ
บูชาขุนแผนองค์เนี้ย
ครับ
มาคล้องคอกับกานต์ทศนะ
โอ
เขาก็ได้ตามใจหวังแล้วก็ได้มาคล้องคอ
้ ครับ ส่วนการก็ใช้เป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่ระลึก
ครับ ใช่ครับเป็นเหมือนกับเสน่ห์เมตตานะครับแคล้วคลาดปลอดภัยก็ตามหลักชื่อขุนแผนเลยครับ
ครับ ครับ
ส่วนนี้ก็ ความจริงแล้วก่อนหน้านี้ผมห้อยหนุมานโชคพันล้าน
ครับ
ครับเป็นองค์ที่ผมทำเพลง
ครับ
ให้กับหลวงปู่ศิลา
ครับ
นะครับแต่ด้วยความที่ปอกตัวข้างนอกมันชำรุดก็เลยเอาไปซ่อมอยู่ก็เลยห้อยเป็นเหรียญหลังหนุมานแทน
ครับ โอ้สวยสวย
ใช่เป็นเหรียญหลังหนุมานของหลวงปู่ศิลา
ครับ ก็ขึ้นคอแบบเชือกแบบธรรมดาไม่ได้
ใช่
อะไรมากนะ
ไม่ได้หวือหวาครับ
ครับไม่ได้
อันนี้ก็เพิ่งได้มาจากพระอาจารย์แจ้งเมื่อวัน2
<laughs> ดูดี
เดือนที่แล้ว
ครับ นี่
ใช่ครับอันนี้เพิ่งได้มา2 เดือนที่แล้วเพราะว่าไปทำเพลงให้ท่านท่านก็ให้มาอันนี้
ครับ
มามอบให้กับผมอีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช่ก็เป็น3 องค์ก็จะมีขุนแผนก็เสน่ห์แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
อันนี้ก็จะอย่างที่รู้ๆหนุมาน
ครับ
นะครับหนุมานนั้นก็อยู่ยงคงกระพันนั่นนู่นนี่แล้วก็มีณลือทั้งโลก
ครับตอน
ของพ่อแก่ฤาษี
นี้ก็ นะ ได้สามองค์นี้ขึ้นคอก็สุดแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs> ทำให้แบบ
สุดยอดครับ
ครับแล้วเคยมีประสบการณ์อะไรบ้างครับขุนแผนองค์เนี้ย
มีคนมาขอเช่าไปประมาณล้านกว่าบาทแต่เราไม่ได้ขายด้วยความที่มันเป็นเหมือนที่พึ่งทางใจของเราครับมันเป็นเหมือน
ครับอ๋อมีคนมาขอเช่าเลยใช่ไหมองค์เนี้ย
ใช่ใช่ครับความจริงก็แทบจะทุกองค์แหละครับของการทัศนะที่ได้ขึ้นคอแต่ว่าเรารู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางใจของเราเราไม่อยากจะ
ครับ ครับ ครับ
ด้วยความที่เราได้มาจาก
ครูบาอาจารย์
ทางวัดแล้วก็ครูบาอาจารย์ด้วยเราไม่อยากจะให้ออกไปหลุดออกไปให้กับใครอะไรประมาณนี้
อ่า ครับ ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสได้ครอบครองเนาะได้บูชา
ใช่ครับ ใช่
ครับซึ่งเป็นพระที่พิเศษมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่สามองค์นี้
โอ้นี่
ขุนแผนหลวงพ่อกวย
ครับ
เหรียญหลวงปู่ศิลา
ครับเรียนหลังหนุมานแล้วก็พ่อแก่เพชรฉลูใช่ครับ
แล้วก็เหรียญพระอาจารย์แจ้นะครับ สุดยอดครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาดูเจาะดูรายละเอียดของพระว่ามีความงามขนาดไหนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาส่องกันเลยนะครับเราส่องกันไปเรื่อยๆสบายๆสไตล์รุทธนะมีเรื่องเล่า องค์นี้เป็นพระของคนดังนะครับที่เรียกว่าขึ้นคอคนดัง นะครับเป็นพระของน้องกานต์ทศนนะครับเจ้าของเพลง คาถาขุนแผนนะครับ ที่โด่งดังแล้วก็มีอีกหลายๆบทเพลงนะครับ ซึ่งพระองค์ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นพระที่ น้องกานต์ทศนก็ได้ติดตัวนะครับ ในการ ดำเนินชีวิตหรือในการ สร้างผลงานนะครับ พระองค์นี้เรียกว่าพระขุนแผนแข้งหมอนครับตรงนี้เรียกว่าเนี่ยที่เรียกว่าแข้งหมอนนะครับเพราะว่า ลักษณะของแข้งเหมือนกับหมอน พุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูป นะครับนั่งคูบัลลังก์บนอาสนะ ใน กรอบนะในกรอบตัดห้าเหลี่ยมนะครับเพื่อนๆพี่ในซุ้มเรือนแก้ว นะครับลักษณะเหมือนพระพุทธชินราชนะครับเพื่อนๆพี่แต่ คนเรียกว่าขุนแผนนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับเพื่อนๆพี่เนื้อสองสีนะครับแล้วก็มีลักษณะพุทธลักษณะที่งดงามอ่อนช้อยนะครับ เนี่ยเราค่อยๆดูไปนะครับ ค่อยๆดูรายละเอียดนะครับเนื้อหาที่นุ่มนวล ลักษณะของเนื้อดินนะครับที่มีเรียกว่าเนื้อผ่านนะครับเพื่อนๆพี่ ดูเนื้อผ่านเนี่ยดูด้านหลังเราจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ พระองค์นี้นะครับมีเนื้อผ่านเรียกว่าเนื้อดินที่เผาไม่สุกนะครับมีเผา สุกครึ่งนึงไม่สุกครึ่งนึงก็จะออกสี เทาๆออกสีแดงๆนะครับเหมือนอิฐนะครับเพื่อนๆพี่ แล้วก็มีมวลสารที่สีขาวๆติดอยู่ข้างในมีเส้นการปาดพิมพ์ นะครับเวลา กดเข้าพิมพ์เสร็จเขาก็จะมาปาดนะครับก็จะมีรอยปาดนะครับเพื่อนๆพี่ พระ ขุนแผนแข้งหมอนนะครับตาม ตำนานเล่าว่านะครับหลวงพ่อกวยท่านสร้างเองครับ ประมาณสักปี 2500 นะครับเพื่อนๆพี่ แล้วก็พระองค์นี้มีตำหนิอยู่2จุดนะครับเนื้อหลุดหายไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาครับเพราะเป็นพระที่ มีอายุเก่านะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีความงามความพิเศษ ที่อยู่กับคอคนดังที่เรียกว่า สุดยอดเลยนะครับองค์นี้อีกองค์หนึ่งเป็นพระที่กำลังมาแรงในปัจจุบันนะครับ คือหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทนะครับเป็น พระที่ออกจากสวนสงฆ์ แก่เปะนะครับ ซึ่งหลวงปู่ศิลาเนี่ยกำลังเป็นที่ต้องการของ ผู้คนมหาชน นำมาสักการะบูชาแล้วก็ปรากฏว่ามีโชคมีลาภนะครับ องค์นี้เรียกว่าเหรียญหลังหนุมานหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามนต์พระการนะครับเหรียญมนต์พระการ นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆพี่เนื้อในผิว ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับน้องการทัศนะเนี่ยให้ดูนะครับรายละเอียดเห็นไหมฮะเนี่ยผมขยายให้ดู ความงามของเหรียญนะครับในปัจจุบันเนี่ยครับเหรียญปัจจุบันเพิ่งสร้างไม่นานนะครับแต่ว่า มูลค่าเนี่ยสุดยอดครับไปไกลมากครับหลวงปู่ศิลาของเรานะครับ เนี่ยหลังหนุมานเพื่อนๆเห็นพี่ๆเห็นไหมครับเนี่ยนี่ เหรียญหลังหนุมานเป็นเขียนว่ารุ่นแรกนะครับแล้วเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามนต์พระการนะครับ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2564 นะครับเพื่อนๆพี่ๆนี่อีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเหรียญล่าสุดนะครับของพระอาจารย์แจ้นะครับเหรียญข้าวหลามตัดนะครับ และมียันที่เรียกว่าลือทั้งโลกนะครับเหรียญพ่อแก่เพชรฉลูกันนะครับ ข้างหลังเป็นเหมือนกับ พ่อแก่สี่หน้านะครับ สี่ทิศเลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆดูงามนะครับสวยงาม ซึ่งเป็นพระที่ น้องกานต์ทศนก็ติดตัวไว้บูชานะครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ เห็นจากรอยยิ้มความสุขของคนที่มีศรัทธาต่อพระรัตนตรัยนะครับเพราะว่ามีพระรัตนตรัย เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดครับ และขอให้น้องมีความสุขทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน เป็นที่รักของมหาชน ไม่ว่าจะเหยียบย่ำไปที่ใดก็เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ตลอดการเดินทาง และขอให้ แฟนคลับเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ที่เข้ามาชมในคลิปนี้มีแต่ความสุข อย่าได้มีทุกข์เจือปน นะครับ ขึ้นคอคนดังวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องกานต์ทศนที่ ให้สัมภาษณ์และก็ให้พระ มาชมมาเจาะลึกได้เห็นองค์จริง ขึ้นคอคนดัง แล้วพบกันในคลิปต่อไป ฝากเพื่อนๆพี่ๆครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรก ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องรุทธนะมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ